ปี 2021 นี้ Coleman มีเต็นท์ให้เราออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งมากมายหลายรุ่น ลองมาดูสิครับว่ารุ่นไหนที่จะเหมาะกับคุณ Coleman Touring Dome LX เป็นเต็นท์ขนาด 2-3 คน ขนาด 2 เมตร 10 คูณเมตร 80 สูง 1 เมตร โครงสร้างเป็นไฟเบอร์ เป็นเต็นท์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าที่ต้องการเต็นท์ขนาดเล็ก พกพาสะดวก สามารถพกพาไปด้วยมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ กางง่ายระบายอากาศได้ดี และสำหรับปีนี้เป็นสีเขียวสีใหม่ สวยงามมากครับ Coleman Cross Dome 270 เต็นท์ขนาด 4-5 คน มีขนาด2เมตร70 คูณ2เมตร70 สูงเมตร75 เป็นเต็นท์ทรงโดมของ Coleman ที่ขายดีที่สุดในเอเชีย เหมาะมากสำหรับครอบครัวที่จะเริ่มต้นแคมปิ้ง เพราะว่ากางง่ายระบายอากาศได้ดีที่ระเบียงกว้างขวาง เป็นเต็นท์ครอบครัวที่น่าใช้และคุ้มค่ามากที่สุด Coleman TP 325 เป็นเต็นท์ขนาด 3-4 คน ที่มีรูปทรงเป็นเอกลักษณ์ กางง่ายมาก มีเสาเพียงต้นเดียว มีขนาด3เมตร85 คูณ3เมตร25 สูง 2 เมตร ที่สำคัญและจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือ วัสดุผ้าเต็นท์ที่ถูกออกแบบมาพิเศษ เรียกว่า Tech Fiber ทำให้ตัวผ้าเต็นท์เหมือนผ้าใบ เหมาะมากสำหรับ camper เท่ๆ อย่างคุณ Coleman Party Cabin 3025 ออกแบบมาให้เป็นเต็นท์สำหรับกางบังแดดนั่งเล่น ในขณะเดียวกันก็สามารถเปลี่ยนเป็นห้องนอนสำหรับพักผ่อนในตอนกลางคืนก็ได้ครับ ขนาดตัวเต็นท์มีขนาด 3 เมตรคูณ 3 เมตร สูง 2 เมตร 50 ขนาดตัวห้องนอนเมื่อกางเสร็จแล้ว จะมีขนาด 3 เมตรคูณ2เมตร50 แล้วก็สูง2เมตร15 โครงสร้างเป็นเหล็กกางง่ายแข็งแรง เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการมาเร็วไปเร็ว แต่มีที่นอน Coleman Car Size เต็นท์3025 เต็นท์ครอบครัวสำหรับ 4-5 คน เป็นเต็นท์ที่เหมาะสำหรับนักเดินทาง ที่ชอบจะมีเต็นท์ติดกับตัวรถ โดยเฉพาะรถแวนที่มีความสูงตั้งแต่ 160 ถึง 195 เซน เราสามารถติดตั้งให้มีตัวเต็นท์กันแดดกันฝนซึ่งมีขนาด 3 เมตร 30 คูณ 3 เมตร 25 สูง 2 เมตร 15 ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถติด Inner Cabin หรือตัวห้องนอน ซึ่งมีขนาด 3 เมตร คูณ2เมตร 50 สูง 185 เอาไว้พักผ่อนตอนกลางคืนเหมาะมากสำหรับคนที่อยากเป็น car camper ครับ Coleman Tough Open Two Room House เป็นเต็นท์ครอบครัวขนาด 4-5 คน เป็นเต็นท์โดมที่ออกแบบพิเศษให้มี flysheet ด้านหน้ายื่นออกมา ทำให้มีพื้นที่นั่งเล่นกว้างขวางมากขึ้น ตัวเต็นท์รวมทั้งหมดมีความยาว 6 เมตร 85 กว้าง 4 เมตร 20 สูงเมตร 80 ในขณะที่ห้องนอนมีขนาด 3 เมตรคูณ2เมตร 50 สูงเมตร 75 เป็นเต็นท์โดมที่กางง่าย ระบายอากาศได้ดี มีจุดเด่นที่ระเบียง Coleman Tough Dome 3025 Dark Room เป็นเต็นท์ขนาด 4-5 คน มีขนาด 3 เมตร คูณ2เมตร 50 สูงเมตร 75 เป็นเต็นท์ทรงโดมที่ใช้เทคโนโลยี Dark Room Flysheet ด้านในจะเคลือบผิวสีดำ เพื่อช่วยในการลดแสงสว่างและลดอุณหภูมิภายในเต็นท์ โครงสร้างเป็นโครงสร้างอลูมิเนียม กางง่าย เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการอยากจะตื่นสายๆครับ Coleman Tough Wide Dome 300 Start Package เวอร์ชันล่าสุด เป็นเต็นท์ครอบครัวขนาด 5-6 คน มีขนาด 3 เมตรคูณ 3 เมตร แล้วก็สูงเมตร 85 เป็นเต็นท์ทรงโดมที่มีขนาดกว้างขวาง โครงสร้างอลูมิเนียมแข็งแรง รุ่นใหม่มีการออกแบบให้มีพื้นที่ด้านบนกว้างขวางกว่าเต็นท์โดมแบบเดิมๆ แล้วก็ภายในชุดมาพร้อมกับผ้ารองกันเต็นท์ด้านล่าง แล้วก็แผ่นนุ่มๆในเต็นท์ด้านใน เหมาะมากสำหรับครอบครัวใหญ่ๆ Coleman Touchscreen Two Room MDX เต็นท์สำหรับครอบครัว 4-5 คน ขนาด 5 เมตร 60 คูณ 3 เมตร 40 สูง 2 เมตร 50 ตัวห้องนอน 3 เมตร คูณ 2.5 เมตร สูง เมตร 75 เซน โครงสร้างเป็นอลูมิเนียม เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะมีเต็นท์ที่เป็น 2 ห้อง ที่มีห้องนอน มีห้องนั่งเล่น กางง่าย กว้างขวาง กันฝนกันยุง ระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับครอบครัวคนไทยเลยครับ Coleman Touch Screen Two Rooms LDX เป็นเต็นท์ขนาด 4-5 คนที่มาพร้อมห้องนั่งเล่น มีขนาด 6 เมตร 10 คูณ 3 เมตร 65 สูง 2 เมตร 20 ห้องนอนมีขนาด 3 เมตร คูณ 2 เมตร 50 สูงเมตร 85 เป็นเต็นท์แบบ Dark Room ซึ่ง flysheet ทางด้านห้องนอนจะถูกเคลือบด้วยผิวสีดำ เพื่อป้องกันแสงและลดอุณหภูมิภายในห้องนอน ตัวเต็นท์โอโถงกว้างขวาง มีห้องนั่งเล่นสะดวกสบาย ระบายอากาศได้ดี โครงสร้างอลูมิเนียมแข็งแรง มีทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น สำหรับแคมเปอร์ตัวยงอย่างคุณ Coleman Weathermaster Two Rooms Curve เป็นเต็นท์ครอบครัวสำหรับ 4-5 คน ขนาด 5 เมตร 80 คูณ 3 เมตร 50 สูง 2 เมตร ตัวห้องนอน 3 เมตร คูณ 2 เมตร 25 สูง 180 Master Series เป็นเต็นท์ที่เน้นเรื่องคุณภาพของวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมอย่างดี เนื้อผ้าที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี สามารถเข้าออกได้2ทาง หน้าหลัง ห้องนั่งเล่น สะดวกสบาย ระบายอากาศได้ดี เป็นเต็นท์4ฤดู ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาว ฝน ร้อน ถือเป็นเต็นท์ที่น่าใช้ตัวหนึ่ง Coleman Weathermaster Two Rooms Co คูณ 3 เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ที่สุดของ Coleman สามารถนอนได้ 5-6 คน ขนาดของเต็นท์ 6 เมตร 70 คูณ 4 เมตร สูง 2 เมตร 20 ขนาดของห้องนอน 3 เมตร 60 คูณ 2 เมตร 40 สูงเมตร 90 ถือว่าเป็นเต็นท์4ฤดูที่เพียบพร้อม ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาว หน้าฝน หน้าร้อน ระบายอากาศได้ดี สามารถเพิ่มเติมห้องนอนได้ และนี่คือสุดยอดของเต็นท์ครอบครัว เป็นไงครับ ได้เต็นท์ Coleman ที่ถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้ว เอาเต็นท์ Coleman ออกไปเที่ยวกันดีกว่าครับ